เปิดกรุเบเบ DranBuster สีพิเศษสีหายากครบทุกสีจะมีสีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับคุณผู้
เจิม
เริ่มจากตัว original เป็นสีน้ำเงินตัวเบรดจะเป็นสีเทาด้านในจะเป็นสีน้ำเงินเข้มแต่จะมีอีกแบบหนึ่งที่แถมมากับสนามคือด้านในจะเป็นสีน้ำเงินอ่อน
ใครซื้อมือสองมาไม่ต้องกลัวจะเป็นของปลอมนะจ๊ะ
ต่อไปก็จะเป็นตัวเบรดสีขาวด้านในจะเป็นสีทองดำตัวนี้ราคาไม่แพงเท่าไหร่มากับเซตดรันสีขาวราคาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็จะเป็น
ขาว
DranBuster สีบาเซโลนา
สติ๊กเกอร์ด้านในเนี่ยไปรับกันเอาเองนะ
ต่อไปก็จะเป็นสีม่วงบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยราคาแรง
ที่สุดเลยแต่ขอไม่บอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่
แต่ที่บอกได้ก็คือหายากที่สุดต่อไปก็จะเป็นตัวเบรดสีฟ้านะครับด้านในเนี่ยจะเป็นตัวสีเขียวนีออนโอ้โหแสบตาสุดๆตัวต่อไปจะเป็นตัวเบรดสีดำด้านในเป็นสีเขียวนีออนสุดเฟี้ยวใครชอบแนวแนวคมๆเข้มๆอันนี้เนี่ยเด็ดและสีต่อไปจะเป็นสีที่เราชอบที่สุดก็คือ
สุดแล้ว สุดไปเลยเนี่ย เลย
DranBuster สีแดงดำครับผมที่ได้มาจากนิตยสารที่ประเทศญี่ปุ่นสีล่าสุดที่เพิ่งออกตัวเบรดจะเป็นสีเทาตัดด้วยสีฟ้าตัดกับสีเหลืองอีก
และ ทีนึงโอ้โหตัดหลายสีเหลือเกิน
ต้องบอกว่า DranBuster บางสีเนี่ยก็ออกมาจากทาคาระโทมี่นะครับแต่อีกอันหนึ่งก็จะออกมาจากแฮชบอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายสะสมเนี่ยไม่ว่าจะออกเจ้าไหนก็เก็บสะสมได้หมดแหละ
แต่บอก อันนี้ขอบคุณพิธีนะครับที่ให้มารีวิว
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ DranBuster สีพิเศษครบทุกสีถ้าเพื่อนๆอยากให้รีวิวตัวไหนอีกบอกมาได้เลยนะเดี๋ยวจะหามารีวิวให้ดูกัน
โอเย่